ตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ
ไปที่แอป capcut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มบวกเข้าไปนะครับ มาที่ Library นะครับ มาที่พื้นหลังนะครับ แล้วผมก็จะเลือกพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ เลื่อนหาเจ้าตัวสีน้ำเงินเข้มเจอแล้วครับ 1 ตัวครับ เพิ่มเข้ามา จึงครับผม แล้วผมก็ทำการยืดนะครับ ให้ได้สัก 10 นะครับ กว่าๆนี่แหละนะครับ ประมาณ 16 17 วินะ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ ยาวเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ ต่อมานะครับ ผมจะใส่ตัวหนังสือนะครับ พิมพ์ตัวหนังสือนะครับ มาที่ข้อความนะครับ มาที่เพิ่มข้อความนะครับ แล้วผมก็พิมพ์เลยครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 2018 นะครับ Enter ครับ 2027 แล้วผมมาเปลี่ยนรูปแบบนะครับ มาที่สไตล์ดีกว่าครับ น่าจะเจอเลย นี่ จึก อย่างนี้เลยดีกว่าครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือข้างในนิดนึง ขอเปลี่ยนฟอนต์หน่อยได้ไหม ฟอนต์ที่มันอ้วนๆหน่อย ขออ้วนๆหน่อย อ้วนๆอ่านง่ายๆ อุ้ยพิมพ์ผิดจนได้เห็นไหม จึกๆครับ 2027 โธ่ เอ้ย นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสไตล์หน่อยสิ สีขอเข้มหน่อย ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็ขยายใหญ่นะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ ติ๊กถูกไปก่อนครับ จับยืดให้เต็มคลิปก่อน จึงเข้าไป คำใหญ่แค่ไหน ประมาณนี้เท่านะ เลื่อนนี้ อย่างนี้แล้วกันครับ อันนี้นะ จิ้มคีย์เฟรมหนึ่งครั้งครับ เลื่อนไปที่ตำแหน่งท้าย ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ เลื่อนขึ้นเลย เลื่อนขึ้นเลย 2,000 ขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปั๊บ มาอย่างนี้ เดี๋ยวดูสิ ตึ๊ด ตึง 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 ประมาณนี้ครับ ให้มันดูแบบ ฟับฟับฟับ ตึงตึงอย่างนี้หน่อยนะครับ น่าจะโอเคนะ Export ไปหนึ่งครั้งครับ โอ้ เปลี่ยนตรงนี้เป็น 1080 ก่อนนะครับ แล้วก็ Export ไปก่อนหนึ่งครั้ง เรียบร้อยแล้วครับ ทำการกด Back กลับมาครับ จิ้มที่ตรงนี้คืนนะครับ ลบตัวหนังสือออกครับ แล้วก็เพิ่มคลิปที่เรา Export ไปเข้ามานะครับ จิ้มบวกครับ นี่ครับ วิดีโออยู่นี่ เพิ่มเข้ามานะครับ จิ้มลงมาข้างล่างครับ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ จับลงมาข้างล่างด้วยภาพซ้อน นี่อย่างนี้ครับ ดูนะครับ มันก็จะขึ้นไปอย่างนี้ ตึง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  อย่างนี้นะครับ ทำการมาสครับ เนี่ยนะครับ เลื่อนมาตรงนี้ก่อน จะดูตำแหน่งนะ มาที่ตำแหน่งตอนท้ายนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือที่มีชื่อว่ามาสครับ นี่ครับ จึงเข้าไปครับ เอาตัวสี่เหลี่ยมนี่แหละ ปรับให้ได้ขนาดนะครับ ที่ต้องการนะ ผมว่าประมาณนี้น่าจะโอเค ติ๊กถูกดูสิได้ไหม ได้ครับได้ครับลองดูลองดู ตึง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 เอาเดี๋ยว play นิดนึงดิตึง ตึง นี่ครับนี่ ง่ายละแล้วก็ export ไปอีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นจิ้มเสร็จสิ้นไปครับเพิ่มโปรเจกต์ใหม่เลยครับเลือกคลิปนะครับต้นทางมาเลยนะตัวไหนดีเอาตัวนี้ครับ เพิ่มมาหนึ่งตัวนะเป็นพื้นหลังนะขอตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกแล้วกันนะครับเนี่ยผมกำลังปีนนะเดินไปปีนตรงนี้ปีนแล้วก็โดดลงมาแล้วกัน เดินเล่นๆตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี่ครับปั๊บตรงนี้ตัดครับแบ่งฉากครับ ลบส่วนหน้าออกไปก่อนนะครับเอาคลิปที่เรา export เข้ามานะครับ ตัวหนังสือตัวนี้นี่หลังสีน้ำเงินมาอย่างนี้นะครับจับลงมาข้างล่างครับด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ จึกครับต่อมานะครับเจาะสีน้ำเงินครับเลื่อนหาเครื่องมือ ลบ BG Chroma Key นะครับมาที่เลื่อนมาที่สีน้ำเงินโอ้ไม่ต้องปรับแต่งเลยลบให้เราเนียนแล้วนะครับถ้าไม่เนียนเราก็ปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับเนี่ยนะครับ อ่ะผมว่าโอเคแล้วจับย้ายครับไปย้ายตำแหน่งที่เราต้องการแล้วกัน สวัสดีปีใหม่ปี 2025 นะครับเลื่อนดู ตึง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 ดูจังหวะนิดนึงครับ ปึ๊บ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  ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บตึง ช้าไปใช่ไหมครับ ปรับความเร็วได้ครับมาที่ความเร็วนี้ครับปกติครับเพิ่มเข้าไปสักนิดหนึ่งครับ คลิกถูกเข้าไปครับลองดู ตึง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  ปั๊บตึงนี่ครับ เรียบร้อยครับ แต่มันไม่เต็มคลิปใช่ไหมครับจิ้มที่คลิปด้านล่างเลยครับจิ้มไว้นะแล้วก็เลื่อนหาเครื่องมือตรึงครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาคำว่าตรึงเลยครับจึก แล้วก็มาลบส่วนท้ายออกนะเดี๋ยวดูนะ ดูนิดนึงนะครับนี่ลบตัวนี้ออกแล้วก็จับยืดเลยครับยืดให้เต็มคลิปเลย ปึ๊บตำแหน่งไหนตรงไหนตรงนี้ แบ่งฉากลบทิ้งไป เราก็จะได้คลิปออกมาประมาณนี้ครับเลื่อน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 ดึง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 เสร็จแล้วก็ เป็นโคนเราอย่างนี้โอเคนะครับนำไปปรับใช้นะครับ ใส่เสียงเอฟเฟกต์ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปด้วยก็แล้วกันนะครับมันจะได้ยินเสียงแกล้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 งอะไรอย่างนี้นะครับเลื่อนหาแล้วกัน นะครับ Export ไปใช้งานก่อนครับ คุณจะตัดต่อได้คุณจะถ่ายคลิปสวยแล้วคุณจะรวยด้วยคอนเทนต์อาจารย์เปี๊ยกสอนถ่ายทำครับ